นะครับก็เรียน พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจจะไม่ได้แจ้งเนื่องจากว่าจะมาติดตาม ไอ้คำร้องของท่านนายกที่ แพทองธารเกี่ยวกับเรื่องบัญชีทรัพย์สินนะ ยิ่งดูยิ่งยุ่ง นะครับมันค่อนข้าง complicate เยอะแล้วก็หลังสุดเนี่ยก็หลังจากที่ท่านนายกบอกว่าผมงอนแล้ว นะแล้วก็ให้ทีมเนี่ยไปขอเบอร์ จะเป็นน้องจากอิสราใช่ไหมตอนนั้นน่ะ ผมก็เลยตามประเด็นนี้ต่อแล้วพอตามประเด็นต่อมันก็ยิ่งเห็นมากขึ้น โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย นะครับก็คือเป็นการมายื่นถามว่า ไอ้แฟลตที่ อังกฤษ2ตัวเนี่ย100 ล้านกับ200 ล้านเนี่ยนะซึ่งถือกัน1 ใน 3อีก2 ใน 3ก็น่าจะพี่น้องกันนั่นแหละก็คงแบ่งเท่าๆกัน ปัญหาก็เลยถามว่า มันเป็นการ แหล่งที่มาของบัญชีทรัพย์สินเนี่ยเนื่องจาก ตัวแรกเนี่ยเช่าสิทธิ์มาเมื่อปี 50 แต่ท่านไปลงประวัติเนี่ยท่านทำงานตั้งแต่เริ่มปี 54 แล้วก็เลยให้ขอให้ตรวจสอบด้วยว่าไอ้ทรัพย์สินที่เมืองนอกเนี่ย มันมาจากไหน นะครับทำมาหากินอะไรแล้วยื่นภาษีหรือเปล่า นะครับแล้วเงินเนี่ยถ้ามันเป็นเงินได้ในไทยก็ต้องมีการเสียภาษีในไทยแล้วเมืองนอกมีการเสียหรือไม่ นะครับแบบทั้งสองตัวเนี่ยนะครับมันมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ ก็ไม่ได้เขียนนะในบัญชีค่าใช้จ่ายเขียนเฉพาะค่าส่วนกลางคอนโดในประเทศไทย ซึ่งมันก็ผิดปกติในเชิงของนักตรวจสอบนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรามอง แต่แล้วก็เลยเพิ่มประเด็นเรื่องของ
แจ้งให้เขาก่อน record แล้วแต่มันไม่ทันละช่างมันไม่เป็นไร
ท่านนายกเนี่ย ไปเขียนในรายการรายได้จากทรัพย์สินอยู่ อันหนึ่งก็คือค่าเช่า 800,000 กว่าบาท นี้คนตรวจสอบอย่างผมนักบัญชีเนี่ย เรารู้ว่าไอ้ 800,000 เนี่ยมันต้องเสียภาษีกลางปี ถ้าเสียภาษีกลางปีเงิน 800,000 มันถึงเกณฑ์อยู่แล้วเพราะว่ารายได้ท่านมันมี อันอื่นด้วย มันก็ต้องไปยื่นภงด 94 นะครับถ้ายื่น 94 มันก็ต้องมีภาษีจ่ายล่วงหน้าเพื่อไปใช้เครดิตภายใน 31 มีนาที่จะถึงเนี่ย มันก็ไม่เห็น พอไม่เห็นเราก็เลยมาร้องนะร้องปปช.ว่าดูซิว่าในแบบภาษีมีหรือไม่ถ้าไม่มีเนี่ยจะเข้าข่ายปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบไหมเพราะใบเสร็จสรรพากรมันออกมาแล้วเนี่ย ถ้ายื่นนะถ้าไม่ยื่นนะนายกไม่ยื่นภาษีมันก็ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายใช่ไหมอันนี้ก็ขอให้ตรวจแล้วคุยกับเจ้าหน้าที่ว่า ขอให้ลงมาคุยพอดีเจ้าหน้าที่ยังไม่ว่างผมบอกผมจะอธิบายเรื่องบัญชีนิดนึงด้วย อันนี้ของ ท่านนายกผมก็อธิบายเลยว่ามันเป็นมาตรา 40 วงเล็บ 5 นะครับ 5 6 7 8 นี่มันต้องยื่นภงด 94 แน่นอน นะครับอีกอันหนึ่งเขียนเหมือนกันก็คือรายได้จากโทเค็น 400,000 บาท นะครับของคู่สมรสท่านเนี่ยนะครับเราก็เปิดดูในประมวลรัษฎากร มันก็เพิ่งแก้ เป็นพระราชกำหนดเมื่อปี 61 ว่าไอเนี้ยมันน่าจะเข้า 40 วงเล็บ 4 ชกระเชย นะฮะแล้วก็ได้ รวมเนื่องจากมันเป็นมาตรา 40 วงเล็บ 4 มันก็ไม่ต้องเสียกลางปี แต่ ปลายปีเนี่ยเสียไหมหรือก่อนหน้านั้นเคยมีแล้วเสียหรือเปล่านะอันนี้มันจึงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากลงไปลึกลงไป นะครับแล้วก็เราก็ถามในประเด็นนี้ว่า แล้วไอ้ตัวที่ตามมาเนี่ยที่ขายหุ้นไป3บริษัท แล้วที่เหลือเขาฝากนึกออกไหมฮะฝากเงินทุนใส่ตอนที่ขายหุ้นอันพายเนี่ย เงินที่ขายมันไปไหน เขาขายวันที่4วันที่5แล้วยื่นบัญชีเริ่มวันที่6ไง เราก็เลยถามว่าเจ้าหน้าที่ตรวจดูที่ว่าเงินตัวเนี้ย ที่ ขายโอน 30% ให้เป็นชื่อคุณแม่เนี่ย นะครับคุณแม่จ่ายมาเป็นอะไรเป็นตัวสัญญาใช้เงินไหมถ้าเป็นตัวสัญญาใช้เงินก็จะเหมือนกับเงินให้กู้ยืมแต่มันจะอยู่ทางด้านสินทรัพย์เหมือนที่มีชื่อในรายการที่อยู่นะ อันนี้ก็ให้ดูแต่ถ้าจ่ายเป็นเช็คมันก็ต้องลงรายการทรัพย์สินไง ไอ้ตัวเนี้ยเราหาไม่เห็น เราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเป็นการทรานสเฟอร์เงินสดหรือไม่อันนี้ก็ต้องไปถามท่านนายกอีกทีหนึ่งอ่ะเพราะท่านนายกก็คงตอบไม่ได้หรอกเมื่อตอบไม่ได้ก็คงจะให้ทนายเป็นคนตอบนะครับเพราะแต่ทนายที่ทำเนี่ยก็เบอร์ผมคงรู้จักนะ ท่านนายกทีมทนายทีมอะไรคงรู้จักเบอร์ผมถ้าจะขอเดี๋ยวผมจะส่งให้อีกทีน่าจะรู้นะ เขารู้ว่าผมไปทำนู่นทำนี่แต่ว่ายื่นร้องเนี่ยนะครับ เรายื่นไปตามปกติตามเหตุอันควรแล้วก็เมื่อกี้โทรศัพท์ขอคุยกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าโอ้มันยากมากนะ ผมบอกงั้นลงมาไหมลงมาแล้วผมอธิบายแฟ้มมาเขาบอกโอ้มันเยอะเขาคุณเรืองไกรเยอะมากดูรายละเอียดเขาบอกผมอยู่สตงนะผมจะอธิบายให้ฟัง ยื่นแล้วแต่ว่าการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ทั้ง 3-4 เรื่องที่ยื่นมาเนี่ยนะครับยังเพิ่งจ่ายงานออกไป
ทำไมถึงยื่นไม่จะมาทำ
ไม่ก็ยื่นมาก่อนอยู่แล้วมาตามเรื่องเก่า แต่แล้วตามที่เคยบอกนะยื่นตั้งแต่การโอนหุ้น แล้วผมจะไล่ทีละรายการ นะครับอย่างผมยกตัวอย่างเช่น อันนี้ยังไม่ยื่นนะ ศาลฎีกานักการเมืองเพิ่งลงเว็บนะครับมีตัดสิทธิ์ นักการเมืองท้องถิ่นรายหนึ่ง ไม่ยื่นทรัพย์สินหนี้สินและมี ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือมีแหวนด้วย พอมีแหวนด้วยเราก็นึกถึง ไอ้รองเท้าที่มีสร้อยอ่ะ ยื่นหรือเปล่า แล้วไอ้ที่เวลาขึ้นโพเดียมจะมีกำแพงรัฐมนตรีรองนายกยืนเนี่ย แล้วใช้ไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ iPad เหรอ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ จะยื่นหรือเปล่า เพราะมันต้องนับรวม อันนี้ก็เดี๋ยวไล่ตามมาแต่นี้บัญชีรายละเอียดของท่านเนี่ย ท่านเขียนแปลกกว่า ของ ผม ขอยกตัวอย่างอย่างของพรรค ก้าวไกล นะครับยื่นตอนก้าวไกลเนี่ยรายละเอียดก็ลงหมด อย่างคนมีหนังสือกี่เล่มกี่เล่มกี่บาทกี่บาทเนี่ย รู้สึกจะเป็นไอซ์หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยก็ลงหมดแต่นายกลงยอดรวมและไม่ลงวันที่ได้มา เราก็เลยกระทบยอดไม่ได้ ตอนนี้พอกระทบยอดไม่ได้เงิน13,000 ล้านที่แจ้งกับหนี้ 4-5 พันล้านเนี่ย มันก็เลยไม่รู้ว่าที่มาของทรัพย์สิน นะมันมาอย่างไงนะครับ ต้องเน้นคำว่าที่มาของทรัพย์สินตามที่กฎหมายปปช.นะวันนี้ผมยื่นตาม105กับ114นะฮะแต่ผมยังไม่ได้ยื่นว่าร่ำรวยผิดปกติ นะครับเพราะการจะพิจารณาว่าร่ำรวยผิดปกติมันต้องนับจากวันที่นายกเข้ารับตำแหน่งแล้วก็พ้นจากตำแหน่ง แล้วเงินที่เพิ่มขึ้นในระหว่างดำรงตำแหน่งแต่ก่อนดำรงตำแหน่งเนี่ยทรัพย์สินนั้นได้มา ชอบหรือไม่ชอบคือถ้าไม่ชอบหรือเป็นเงินที่ไม่ได้ชี้แจงไม่ได้เสียภาษีมันก็ต้องเอาไปเสีย แล้วถ้ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นมา ท่านก็จะโดนร้องเพิ่มในเรื่องจริยธรรมแล้วนะครับก็เรื่องมีเท่านี้นะครับแล้วก็ขออภัยไม่ได้ส่งสำเนาให้ผู้สื่อข่าวเดี๋ยว พอดีจะตามเรื่องมีคำถามอีกไหม
พูดถึงเรื่อง iPad หรือว่ารองเท้าบางทีบางไม่มียื่น 200,000 อะไรอย่างนี้อันนี้อยากอธิบายนิดนึง
คือคำว่าทรัพย์สินอื่นในเชิงบัญชีมันรวม มันไม่ใช่ต่อ item อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆปืนอ่ะ มีเหรอปืนกระบอกละ200,000ยื่นนะ เพียงว่าคนยื่นปืนเนี่ยผมไม่อยากร้องลึกเพราะว่าไอ้เครื่องกระสุนเนี่ยไม่มี เท่าที่ตรวจมา ในสภา 500-600 คนมียื่นคนเดียวยื่นลูกปืนด้วย ลูกปืนนี่ไม่ใช่ โดยไม่ต้องขออนุญาตนะต้องขอแต่เราก็คิดว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆไปร้องเดี๋ยวเพื่อนนับรวมกันหลายพันเท้าก็จะกระทืบผมอีกใช่ไหมฮะอันนี้เราก็ยกตัวอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าทรัพย์สินอื่นเนี่ยอย่างบางคนก็ลงพระเครื่อง นะครับ มูลค่าไม่ถึงหรอกต่อองค์เนี่ยแต่ที่เห็นชัดที่สุดคือปืนทำไมต้องยื่น มันแหวน นาฬิกา นะเครื่องประดับนะของท่านนายกเนี่ยลงยอดรวมเลย ตอนนี้ดีเทลมันก็ดูไม่ออกว่าได้มาจากไหนได้มาจากต่างประเทศเนี่ยมันก็ยุ่งเหมือนกัน เพราะถ้าได้มาจากต่างประเทศก็ต้องตรวจสอบว่านำเข้าโดยถูกต้องสำแดงต่อกรมหรือเปล่า มันยังมีเรื่องอีกเยอะเลยนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะว่าก็ท่านเขียนมาอย่างนี้เนี่ยผมก็ บอกแล้วว่าท่านเป็นนายกเนี่ยผมมีข้อมูลสำรองที่ไม่รู้นะครับแต่ก็เป็นไปตามข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้มีข้อ อะไรอ่ะเหตุผลอย่างอื่นนะครับก็ขอ โอเคนะครับ ครับขอบคุณครับ
โต